New Year New Balance นะครับก็เป็นปีใหม่สมดุลใหม่แล้วก็เรามาตั้งเป้าหมายอย่างไรให้สุขสมดุลกัน เติมเต็มสิ่งที่มีความหมายแล้วก็ดูแลความสุขแล้วก็สมดุลด้วยกันนะครับถ้าเราบูรณาการกันนะครับโลกภายในเนาะคือเหมือนภูเขาน้ำแข็งเนี่ยโลกภายในของเรา แล้วก็มีชีวิตองค์รวมเนาะรอบๆตัว แล้วก็มีตัวร้อยเรียงคือธาตุสมมติหมอพูดเป็นธาตุเลยเนาะตัวเองเนี่ยอาจจะบอกว่าตั้งเป้าเลยปีนี้ โดยที่ไปฟังคนอื่นก็ได้ฟังพอดแคสต์หรือว่าเนี่ยการฟังไลฟ์แล้วมันได้แรงบันดาลใจบางอย่างเขาเรียกว่าเป็น goal อ่ะเหมือนแบบต้นปีเขาจะตั้ง goal นะคืออันเนี้ยเป็น goal เลยว่าตั้งเป้าเนี่ยแล้วโดยใช้ว่าเป้าขอให้มีความสมดุลเนาะไม่ใช่แบบโหเอาแต่แบบงาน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 จนลืมอะไรลืมตัวเอง ลืมครอบครัวลืมความสัมพันธ์หรือลืมการเข้าสังคมกลับมาใคร่ครวญเนี่ยบางทีก็ใช้พลังของน้ำที่มันเหมือนกับเป็นด้านในของเรามากขึ้นนะครับ อันนี้ก็กลับมาอ่อนโยนกับตัวเองกลับมารักกลับมาดูแลตัวเองเนี่ยเป็นพลังธาตุน้ำทั้งนั้นนะครับอาจจะต้องใช้ลมมีความสร้างสรรค์มีความรู้สึก มองเห็นโอกาสใหม่ๆเห็นไหมครับก็ใช้ได้นะครับ ชวนมา New Year New Balance นะครับดูแลความสุขความสมดุลด้วยกันนะครับ